มาพบกันในคลิปแนวทางอังกฤษนะครับผม ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ สามสิบ มกราคมนะครับ ก็มาลุ้นกันรอบแรกของสัปดาห์นะครับ ของแต่ละหุ้นว่าจะเป็นเช่นไร แต่เนื่องจากเป็นรอบแรกวันแรกก็เบาๆไปก่อนแล้วกันครับ สำหรับอังกฤษตัวเปิดครับ เปิดที่ลบครับ แปดสองศูนย์เก้าห้า ครับ แปดสองศูนย์เก้าห้า ตอนที่ผมคิดเขาขยับขึ้นบวกครับ ผมเลยจับที่บวกนะครับ แต่ถ้าเขาลงลบเหมือนเดิม ก็นั่งดูหรือตามไปเบาๆก็ได้นะครับ สำหรับอังกฤษค่ำคืนนี้เด่นสุดที่จับได้คือศูนย์ครับผมวิ่งบนลูดล่างศูนย์ครับ ถ้าชอบเลขที่ผมวางถูกใจ ก็ตามกันไปเบาๆก่อนเนาะ หกศูนย์สี่ห้าครับ แปดศูนย์หกห้าครับ เก้าศูนย์เจ็ดห้าครับ อากาศกลับมาหนาวอีกแล้วโหสุดยอด ร้อยมัดห้าครับร้อยมัดห้า สามตัวครับ เอาห้าไปมัดเพื่อเล่นสามตัวครับ ห้าหกศูนย์ ห้าแปดศูนย์ ห้าเก้าศูนย์ ห้าสี่ห้า ห้าสี่สี่ ห้าหกห้า ห้าหกหก ห้าเจ็ดห้า ห้าเจ็ดเจ็ด นะครับ สำหรับอังกฤษ รอบแรกได้แนวนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเจอทีในหุ้นต่อๆไปครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ